สวัสดีค่ะ ครูเอญ่าอภิญญาพัฒสานะคะ วันนี้ค่ะครูมาแบ่งปันนะคะ กับคลิปดีๆค่ะ กับโปรแกรมพิเศษนะคะ ปฐมฤกษ์แห่งชัยชนะนะคะ วันนี้เดินทางมาถึง day ที่ สิบหก แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ บทความในวันนี้นะคะ นั่นคือการสั่นสะเทือนในผลลัพธ์ของเรานะคะ แน่นอนค่ะ ครูหลายครูสอนมาหลายคลิปแล้วว่าเราทุกคนต่างก็อยากมีผลลัพธ์ ต่างก็อยากทะลุเป้าหมาย ต่างก็อยากสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาถูกไหมแต่ในวันนี้ก่อนที่เราจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา หนูเชื่อไหมลูกว่าเราจะเจอบททดสอบจะเจอแรงสั่นสะเทือนมากมายที่เข้ามาในชีวิตของเรา ขึ้นอยู่กับว่าตัวเรานั้นจะก้าวข้ามบททดสอบนั้นไปได้อย่างไร ในวันนี้ค่ะ เมื่อเรามองเห็นแรงสั่นสะเทือนในด้านลบๆได้ แปลว่าเราก็สามารถเห็นแรงสั่นสะเทือนในด้านบวกได้เช่นเดียวกัน วันนี้ถ้าคุณบอกว่าคุณให้ค่าพลังงานในแรงสั่นสะเทือนด้านลบที่มันมากกว่า เราต้องรู้แน่นอนว่าผลลัพธ์ของเรามันไม่เกิดขึ้นล้านเปอร์เซ็นต์ เราลองแค่เปลี่ยนตัวเองลูก เฮ้ย ถ้าอย่างนั้นฉันลองมองหาสิ แรงสั่นสะเทือนด้านบวกบวก แรงสั่นสะเทือนที่จะสนับสนุนให้ฉันไปประสบความสำเร็จหรือแตะผลลัพธ์ของฉันได้ มีอะไรบ้าง มีผู้คนสนับสนุนฉันเยอะแยะมากมายหรือเปล่า ความรู้สึกอารมณ์ของเราอยู่ในแดนบวกหรือเปล่า เรามีข้อดีความโชคดีอะไรของเรา เรางัดแรงสั่นสะเทือนนั้นมาค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเป็นแรงผลักดัน เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ให้เราก้าวข้ามเหตุการณ์สถานการณ์ที่มาทดสอบ เราเลือกมองในพลังงานด้านดีที่มันมากกว่าพลังงานด้านลบ เมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเราเทรนตัวเองนะลูก ให้มีแต่พลังงานด้านดีทั้งหมด โอ้ความสำเร็จเข้าใกล้เราง่ายมากๆ และก็เร็วมากๆเลย เพราะฉะนั้น คีย์ที่แพงที่สุดค่ะ วันนี้ไม่ว่าคุณจะเจออะไร เหตุการณ์ไหนสถานการณ์ใดที่มาวัดใจของคุณก็ตาม ให้คุณเลือกที่จะไปต่อ และมองในด้านบวกบวก มองเห็นแต่แรงสั่นสะเทือนที่มันเป็นไปได้ อะไรก็ตามที่สนับสนุนให้เราสำเร็จได้ เรามองสิ่งนั้นค่ะลูก คนที่ประสบความสำเร็จบนโลกใบนี้ถามว่าเขาเคยอ่อนแอไหม เขาเคยเจอเรื่องราวทดสอบตัวเขาไหม เคยเจอเรื่องราวลบๆ เคยเจอคนว่าร้ายนินทาไหม เขาเจอหมดค่ะ แต่ขึ้นอยู่กับการจัดการปัญหานั้นๆของเขาค่ะ เขาเลือกที่จะลุกขึ้นมาปาดน้ำตา แล้วลุกขึ้นมารับผิดชอบชีวิตตัวเอง ลุกขึ้นมาค่ะ โฟกัสชัดเจนกับเป้าหมายที่เขาตั้งไว้ ถ้าคุณทำได้แบบที่ครูบอก คุณจะชนะทุกอย่าง คุณจะได้ชัยชนะทุกผลลัพธ์แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะ คลิปนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ ใครที่เชื่อก็เลือกที่จะทำตามครูก็ได้นะคะ ใครที่ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะลูกนะ ครูแบ่งปันประสบการณ์ของครูเอง ทั้งที่ครูเองก็เคยเจอบททดสอบมามากมายเหมือนกันค่ะ แต่ครูเลือกที่จะมองว่าอะไรที่มันเป็นไปได้กับผลลัพธ์และเป้าหมายของครู เพียงเท่านั้นมันสร้างความสุขให้กับครูเอญ่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ